สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับลักษมี เราเปลี่ยนชื่อแล้ว ตอนแรกลักษมีทาโรต์ใช่ไหม แล้วมันไปซ้อนกับอะไรบางอย่างมีปัญหานิดหน่อย กิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อก <laughs> ก็เลยต้องเป็นลักษมีเอ่อปารวตี Lucky Carter นะคะ มันจะยาวนิดนึงแต่ก็ไม่ได้สำคัญอะไรค่ะ แต่เพียงแต่สำคัญที่เราได้มาเจอกันเท่านั้นเองนะ วันนี้เราจะมาดูไพ่เอ่อลีฟซีให้กับ เอ่อ ชาว วันจันทร์ คนวันจันทร์ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย และ L <laughs> และพี่สาวนะคะนะคะ สาวๆเพื่อนสาวนะคะ แอล จี บี ที คิว ขอโทษนะคะ เราไม่ได้บูลลี่ใครแต่แม่หมอเป็นคนชอบอยู่แล้ว แต่เนี่ยเราจะเปิดหมดเลยเปิดเปิดสำหรับทุกเพศทุกวัยนะ วัยที่มีความรักนะ วัยที่ทำงานนะคะ แล้วก็ ทุกวัยสามารถเข้ามาดูได้เลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูความรักก่อนดีกว่า เพื่อจะได้กระชุ่มกระชวยหมอเป็นคนชอบดูความรักอยู่แล้วด้วย <laughs> นะ ความรักตอนเนี้ย สำหรับคนที่ โสดจะมีเพื่อนหรือว่าคนที่แต่งคนที่เขาเป็น ง่ายๆคือจะมีคนแนะนำ คนที่ที่แบบถูกสเปคคุณเลยล่ะ คุณจะรู้สึกว่าแบบอุ๊ย ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องติดต่อก็ได้ คือแบบว่าคุณจะเข้าไปหาเขาเองด้วยซ้ำไป แต่มันเหมือนกับมันมีสะพานให้คุณเข้าไปหาเขาพอดี จังหวะที่เป็นเพื่อนของเพื่อน น้องสาวของเพื่อน เอ่อ เพื่อนของพี่ที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีสะพานข้าม ให้คุณกับเขาได้เจอกัน ได้คุยมีการสัมพันธ์ สานสัมพันธ์เริ่มต้นในการคล้ายๆกับว่า friendship กันก่อน มีความ connect กันก่อน มีการพูดคุย แรกๆอาจจะยังไม่ได้คิดอะไรจริงจัง แต่พอไปมาคล้ายๆกับว่ามันเหมือนแม่เหล็กดึงดูดกันจริงๆนะคะ The Lover ขึ้นมา คนที่มาดูกับหมอเขาคือ The, The Lover ขึ้นมา คือตอนนี้กำลังอินเนี่ย ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็จะเป็นคนที่แบบว่า เหมือนตอนนี้กำลังเริ่มต้นจริงจังกับเขาแล้ว แบบเริ่มเริ่มมีความรู้สึกดีๆ เริ่มต้นตั้งแต่มีความรู้สึกดีๆ จนรู้สึกว่าต้องการที่จะสานสัมพันธ์แบบ ไม่อยากเป็นโสดแล้ว อยากจะอยากจะมีคนคุย อยากจะมีคน รัก อยากจะมีคนที่แบบจริงจังกับชีวิตแล้ว ตอนเนี้ยคนโสดเริ่มเริ่มเริ่มมีอารมณ์แบบนี้แล้ว หรือไม่บางคนอาจจะเริ่มต้นอาจจะเป็นเพื่อนๆกันไปก่อน แต่อีกฝั่งหนึ่งอาจจะไม่ได้คิดกับคุณแค่เพื่อนนะ อีกฝ่ายหนึ่งเขาดูเขาดูจะจริงจังกับคุณด้วยซ้ำไป ถ้าคุณเป็นคนที่แบบว่ายังไม่ได้พร้อมอะไร แต่ว่าให้ความเป็นเพื่อนกับเขาเนี่ย แต่อีกฝ่ายหนึ่งคุณสังเกตดีๆ เขาไม่ได้เขาไม่ได้มีความเป็นเพื่อนให้คุณนะ เขาอยากได้ความพิเศษ นอกจากคำว่าเพื่อน เพื่อนเขาเยอะแล้ว <laughs> เขาจะมีคำตอบแบบนี้คือเพื่อนฉันเยอะแล้วนะอะไรเงี้ยอันเนี้ยไม่ใช่เพื่อนไม่ได้เหรอขึ้นสถานะมาเป็นคนพิเศษก่อนก็ได้แล้วค่อยมาเป็นแฟนคือเป็นคนคุยที่แบบพิเศษคุยทุกวันเวลานี้เวลานี้ไปกินข้าวด้วยกันให้ความรู้สึกแบบนี้กับเขาเนี่ยเขาก็รู้สึกดีแล้วอ่ะเพราะมันเหมือนกับรักข้างเดียวก็ไม่เชิงคุณก็มีความรู้สึกดีกับเขานั่นแหละแต่มันไม่ใช่แบบคุณยังไม่ได้ให้ใจไงคุณแค่ให้ความรู้สึกดีๆเท่านั้นเองแต่อีกฝ่ายหนึ่งเขาให้ใจมาแล้วบางคนเกินครึ่งเลยนะบางคนซีเรียสไปเลยว่าแล้วบางคนก็จะมีความรู้สึกว่า เขาข้างตัวเองเล็กๆอะไรเงี้ยแบบ เขาชอบเราแน่ๆเลยหรือไม่ก็อาจจะคิดว่า เขาน่าจะชอบเราบ้างนะเราแสดงออกขนาดนี้เขาน่าจะชอบเราบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีโมเมนต์เนี้ยค่ะสำหรับชาวโสดหรือชาวที่แบบว่ากำลังที่จะเริ่มจีบอะไรเงี้ยอ่ะแล้วก็อีกแล้วก็อีกสถานะหนึ่งสถานะที่คบกันไปแล้ว ก็มีการซีเรียสแล้วอยู่ด้วยกันแล้วเป็นอันนี้สามีภรรยาก็ด้วยอาสามีภรรยาเดี๋ยวค่อยพูดดีกว่า อันเนี้ยคนที่ยังไม่ได้แต่งงาน บางคนจะขอแต่งจะทำเซอร์ไพรส์อีกคนหนึ่งนะคนวันจันทร์เตรียมตัวนะคะบางคนแบบ เนี่ยหลังสงกรานต์เนี่ยนับไปได้เลยนะหลังสงกรานต์เนี่ยประมาณเดือนหนึ่งก็ไปถึงพฤษภาอะไรประมาณนี้โมเมนต์เนี่ยจะเกิดขึ้นกับคุณคุณลองดูแล้วกันนะคะชาววันจันทร์ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายทุกเพศทุกวัยแล้วก็ แอล จี บี ที คิว นะคะพี่สาวๆนะคะกรีดการ์ดกรีดการ์ดกันนิดนึงนะคะฟังฟังฟังเลยวันจันทร์นะจะมีความรักมีคนเข้ามาหาคุณหรือไม่คุณเดินไปหาเขาและความรักเนี่ยมันสมหวังใครที่แบบว่าจริงจังอยู่จริงจังหมายถึงว่าอยู่ด้วยกันแล้วคุณก็จะมีความรู้สึกบางคนเขาเซอร์ไพรส์ให้คุณเลยนะขอคุณแต่งงานขอคุณแบบซีเรียสเลยว่า เขาซีเรียสกับคุณถึงระดับแต่งงานเลยนะ เขาไม่ได้คบแบบผ่านๆหรือคบกันแบบว่าแค่แบบว่า เอ่อทูกับคุณกับฉันเอ่อ benefits คือแบบเพื่อนมีแฟนกันได้นะอะไรประมาณนั้นหมอก็พูดไม่แน่ใจนะว่าสัมพันธ์ทางนี้เขาเรียกว่าอะไรอาจจะพูดไม่ชัดเจนแต่ก็ คุณคุณก็จะรู้กันว่าเออ เฟน <laughs> ไม่ต้องพูดดีกว่าเดี๋ยวพูดผิดนะคะอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าประมาณสัมพันธ์กันอย่างเงี้ยคนที่เป็นมีแฟนแล้วมีสถานะแล้วก็จะมีความชัดเจนขึ้นถึงระดับบางคู่ถึงระดับขอแต่งงานกันถึงระดับแบบ ซีเรียสถึงระดับว่าไปจดทะเบียนสมรส เนี่ยประมาณเนี้ยจะเกิดขึ้นความรักของสาววันจันทร์หนุ่มวันจันทร์และ พี่สาวน้องสาววันจันทร์นะจ๊ะชาวชาวม่วง แอล จี บี ที คิว ยินดีด้วยเราไม่ได้บูลลี่นะหมอเป็นคนชอบ ชอบแบบนี้จริงเพราะน่ารักเวลาคุยกับพวกเขาจะมีแต่ความเป็นมิตรไม่มีศัตรูนะเขาจะยิ้มแย้มแจ่มใสหมอเป็นคนชอบก็เลยต้องบอกให้เขาด้วยนะคะจะมีมีเพื่อนๆสายนี้เขาบอกอะ บอกด้วยว่าดูให้ฉันด้วยเราก็ดูให้นะนะจ๊ะนะจ๊ะเพื่อนๆฟังไปแล้วนะอ้าวความรัก ความรักอย่างนี้ มันก็ไม่อ่ะสำหรับคนอกหัก อืมคนอกหักไม่ต้องเสียใจมีคนเข้ามาค่ะตอนนี้หลังสงกรานต์ปั๊บจะมีคนก็แจกขนมจีบให้คุณคนคนที่อกหักจะมีคนแจกขนมจีบให้คุณอย่าเพิ่งตกใจนะอย่าเพิ่งแบบอย่าเพิ่งไปปิดประตูมันจะมีเหมือนกับว่า เหมือนข้างบนเขามอบมาให้คุณแบบไม่เอาแล้วไม่ชอบครั้งที่แล้วก็เบื่อโคตรๆเลยทำแบบผิดหวังสุดๆปิดแล้วขอขอขอปิดประตูก่อน แต่หมอบอกเลยนะว่าถ้าคุณปิดครั้งนี้มันเหมือนเป็นการพลาดครั้งยิ่งใหญ่เพราะมันจะมีคนที่แบบว่า คนที่ใช่ที่คุณรอมานานน่ะแต่คุณปิดประตูใส่เขาก่อนน่ะมันน่าเสียดายนะแล้วดันคุณดันไปรู้ไปรู้นิสัยเขาอุ้ย คนนี้มันใช่นี่หว่าคนนี้เขานิสัยดีเขานิสัยนะเราจะเสียดายนะอย่าเพิ่งไปปิดประตูให้ใครนะจ๊ะอ่าคนที่อกหักเปิดประตูจ้าอ่าแต่ถ้าใครที่ยังไม่พร้อมที่จะเปิดแต่มันจะมีความโมเมนต์คนที่แบบว่าคิดมากแบบฟุ้งซ่านแบบอะไรอย่างเงี้ยคือบางคนมันเหมือนอกหักแบบฟ้าผ่าอะไรอย่างเงี้ยแบบอย่างนี้ก็หมอเข้าใจค่ะก็ฮิวใจตัวเองก่อนไปเที่ยวไปไปเที่ยวหลั่นล้าก่อนแล้วก็พอได้แล้วแล้วก็รีบเปิดประตูใจนะความรักจบไปแล้วนะจ๊ะอ่าต่อไปคนวันจันทร์เหมือนเดิมจ้าวันอังคารไอ้วันจันทร์ขอโทษค่ะวันจันทร์นะวันจันทร์เรื่องการงานการงานเนี่ยหมออยากจะบอกอ่ะโชว์ไพ่ก่อนดีกว่าจะได้รู้สึกว่าเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยคนรู้อยู่แล้ว success นะ success ก็คือแบบประสบความสำเร็จอะประสบความสำเร็จดูเขาอยู่ยอดเขาไหม เนี่ยแล้วเขายกมือเนี่ยมันไม่ใช่ความผิดหวังมันเป็นความสมหวังซึ่งตอนนี้มันเป็นเวลาแบบ คนที่ยังไม่มีงานทำอ่ะเริ่มต้นกับคนที่ไม่ดูสำหรับคนที่ยังไม่มีงานทำตอนนี้จะมีคนเข้ามาเสนองานให้คุณหมายถึงว่าเพราะแบบใครที่แบบเฮ้ย ที่บริษัทว่างบริษัทบริษัทนี้ว่างตำแหน่งนี้พอดีจบอะไรอ่ะมีอะไรอ่ะบางคนเข้าไปทำงานแบบฟุกๆแบบเข้ามาแบบเฮ้ยติดประกาศอยู่แล้วคุณเข้าไปถามเนี่ย คุณได้เลยนะแล้วมันเป็นงานที่มั่นคงด้วยแบบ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 ได้แบบฟุกๆแบบจะบอกว่าฟุกเรื่องงานก็ได้นะมันเป็นความฟุกเรื่องงานแบบงงๆแล้วต่อยาวไปถึงแบบว่า หมอกล้าการันตีว่าคุณจะได้งานตำแหน่งเนี้ยตำแหน่งเอ่อได้งานตำแหน่งนี้แล้วได้งานเอ่อในสายที่คุณถนัดด้วยและในสายที่มีหัวหน้างานดีด้วยมันขึ้นมาโอเคเลยแบบน่ารักมากเลยนะ long term long term ก็หมายถึงว่างานที่แบบว่ามีความยั่งยืนมีมันไม่ใช่แบบว่าแบบสามเดือนออกหรือว่าเป็นงานแบบ hobby เป็นงานเอ่อที่นี่เขาเรียก hobby เอ่องานอดิเรกเอ่องานอดิเรกอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะมันเป็นงานที่แบบว่าเต็มวัน full time อะไรอย่างเงี้ยเป็นไม่ใช่ไม่ใช่ให้รายวันด้วยเป็นแบบว่าให้เป็นเงินเดือนด้วยนะแล้วให้แบบมีโบนัสอะไรอย่างเงี้ยมันเจ๋งมากเลยหมออยากจะบอกว่าคนวันจันทร์กระดิ่งต้องมาทั้งงานทั้งเงินโอเคเลยนะจริงๆมันโอเคมากเลยแล้วแบบอืมหมออยากจะบอกว่า ใครที่ยังไม่มีงานทำหมอกล้าบอกว่าคุณจะมีงานทำใครที่มีงานทำอยู่แล้วคุณจะได้ตำแหน่งใหม่มีคนยื่นเสนอตำแหน่งใหม่ให้คุณหรือไม่ก็เคลื่อนเลื่อนลำดับขั้นเป็นตำแหน่งจากลูกน้องกลายเป็นหัวหน้าหรือไม่ถ้าไม่ลูกน้องจากฝึกงานกลายเป็นได้เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรผ่านโปรอ่าเขาเรียกผ่านโปรใช่ไหมคุณผ่านโปรด้วยแล้วคุณจะแบบอุ๊ยซึ่งมันคุณอาจจะอยู่บริษัทที่มีคู่แข่งเยอะผ่านไม่ว่าผ่านไม่ว่าคุณอาจจะยังไม่แน่ใจแต่หมอบอกเลยนะพฤษ หลังจากสงกรานต์เนี่ยคุณจะมีข่าวดีพอเปิดทำงานมาแล้วไม่แน่นะหัวหน้าอาจจะเปิดซองขาวมา คุณได้นะชื่อคุณนะคุณติดหนึ่งในสิบเขาอาจจะรับแค่สิบคนแล้วโปรเนี่ยคุณได้คุณผ่านด้วย สมแล้วที่กระดิ่งดังเมื่อกี้นี้ขอแสดงความยินดีกับคนวันจันทร์เรื่องกะความรักกับการงานนะคะอ่าแล้วก็ได้ประสบความสำเร็จด้วยนะใครที่งานดีอยู่แล้วคือจะได้ท็อปอย่างที่ใจคิดเลยอย่างที่ใจคิดว่างานมันจะยากก็จริงแต่คุณทำแล้วประสบความสำเร็จได้ connection ได้ได้เจอกับคนนู้นคนนี้ใครที่มีหวังเรื่องไปทำงานต่างชาติหรือ connect ไปกับทางต่างชาติมีโอกาสได้ connect ได้ก้าวไปเอ่อไปเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บริษัทเขาอาจจะส่งคุณไปเป็นเอ่อ practice เขาเรียกว่าไปฝึกฝนฝึกฝนหน้าที่การงานของคุณให้ไต่เต้าไต่เต้าได้ได้สูงขึ้นนะโอเค ต่อไปเรื่อง การงานการเงินค่ะ นะการเงินของคุณแบบอยากจะบอกว่าอะไรดีอ่ะมันเป็นตอนนี้ใครที่มีปัญหาขอโทษค่ะใครที่มีปัญหาทางด้านการเงินอยู่ คุณจะมีทางแก้ไขปัญหาได้มันจะมีอารมณ์ฟุ้งซ่านด้วยนะคนที่มีหนี้อ่ะเป็นหนี้ก่อนแล้วเพราะมันโดดเด่นเรื่องหนี้ ตอนเนี้ย คุณจะมีโชคเรื่องการงานและความเป็นหนี้ของคุณจะดีขึ้นอย่าเพิ่งขอให้คุณมีความหวังนะคะใจตอนนี้ทุกคนตอนนี้คนวันจันทร์มีความหวังโคตรๆเลยนะอยากให้มันเงินมันเงินที่มีปัญหาอยู่เนี่ยมันเคลียร์ได้หมออยากจะบอกยืนยันเลยเพราะไพ่ออกมาคุณเคลียร์ได้ค่ะคุณสามารถมีคนช่วยเหลือมีคนช่วยเหลือก็คือเหมือนกับว่า รออยู่แล้วรอตั้งนานแล้วอ่ะแล้วมันสมหวังนะไม่ใช่ว่าไม่สมหวังเนี่ย อะอย่างนี้หมอพูดชัดเจนหมอเป็นช่องที่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าอ่าพูดแบบหวานหวานพูดแบบอ่า อะไรที่เป็นสีชมพูหมดนะโลกแห่งความเป็นจริงเราต้องยอมรับความจริงหนึ่งการเงินนะใครที่ ทำงานเนี่ยขยัน เออขอโทษค่ะทำงานคนที่เก็บออมอ่ะคุณจะผ่าน ใครที่ไม่เก็บออมตอนเนี้ยคุณมีปัญหาแน่ขอให้ save เข็มขัดหมอพูดตรงๆนะคนวันจันทร์นะ save เลยปกติคนวันจันทร์คนจ่ายจ่ายเก่งอยู่แล้วนะช่วงเนี้ยไอ้ที่ผ่านมาหยุดจ่ายเลยที่ผ่านมาไม่รู้ว่าคุณมีภาระอะไรก็แล้วแต่มันจะมีไอ้ส่วนที่ของมันต้องได้มีอะไรยั่วๆมาให้คุณอะ ใจแข็งอืมไม่เป็นไรค่อยเอาเรื่องอื่นก่อนเรื่องนี้มันมีมาเรื่องนั้นมันมีมาแล้วความแบบอยู่ดีๆนะเอ่อให้ระวังเรื่องเอ่อจะเสียเงินเรื่องเอ่อทุกขลาภเขาเรียกว่าทุกขลาภไหมเสียเงินเอ่อเงินเข้ามาแล้วก็ออกไปอย่างรวดเร็วนะคะให้ระวังตรงนี้ด้วยมันจะมีเสียเงินแบบไม่ได้ทันตั้งใจนะหลังจากเมษานี้ไปจนถึงพฤษภานะจ๊ะหลังจากปีใหม่อ่ะหลังจากปีใหม่อ่ะบางคนก็เจ็ดวันนี้หมอจะนับว่าเจ็ดวันหลังที่จะจะมาเจอหมอเนี่ยเจ็ดวันก็นับไปได้เลยนะนะคะโอเค เรื่องการเงินคนที่มีงานประจำเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาหมอไม่ห่วง แต่คนที่ยังไม่มีงานประจำอ่ะที่เป็นหนี้หมอห่วงนิดนึงห่วงนิดนึงก็คือหมายถึงว่า ตอนนี้การคุณจะเหนื่อยเรื่องการบริหารงานเงินมากเลยคุณจะเอาอันนี้มาเล่นแร่แปรธาตุเดี๋ยวเอาอันนั้นสลับอันนี้อันนี้สลับอันนั้นยุ่งเหยิงยุ่งเหยิงแต่ว่าคุณสามารถเคลียร์ได้นะ แล้วบ้างนะหมออยากจะบอกว่าปีไพ่พระแม่กาลีท่านบอกว่าอืมโชว์แม่แม่เห็นดอกบัวไหมจ๊ะเห็นดอกบัวและน้ำไหมไพ่อันเนี้ยมันเป็นไพ่สื่อสารถึง เอ่อลอตเตอรี่โชคลาภ ตบมือกระดิ่งต้องมาเอากระดิ่งไหนนะกระดิ่งหน่อย จะได้มีแรงนะคนวันจันทร์จะได้มีแรงใครที่รู้สึกท้อๆเรื่องเงินไม่เป็นไรค่ะแต่เศรษฐกิจเมืองไทยเป็นแบบนี้หมอเข้าใจทุกคนพบปัญหากับทางด้าน การเงินทุกคนเนี่ยหมอโดนมาเยอะเรื่องการเงินเนี่ยหมอถึงขนาดว่าไม่มีอะไรจะกินเนี่ย ไม่อยากจะพูดเดี๋ยวมัน <laughs> มันจะดราม่าแต่มันไม่มันมันมันเป็นสิ่งที่หมอขอบคุณตลอดเลยนะว่าเราเจอในสิ่งที่มันสุดๆแล้วพอเราเจอแล้วมันรู้สึกว่าพอเจออะไรที่มันเบากว่านี้น้ำเปล่ากูกินมาแล้วน้ำเปล่าอย่างเดียวทั้งวันไม่แปลกไม่เป็นไรไม่มีเงินก็รอรอจังหวะและเวลาของโชคชะตาของเราถ้ามันใช่มันก็จะใช่ใช่แบบพลิกฝ่ามือจริงๆหมอเจอมาแล้วนะโอเค การเงินใครที่มีปัญหาถึงขนาดเนี่ยมันขึ้นมานะ กินไม่ได้นอนไม่หลับดูแลพ่อแม่ภาระเยอะหมอบอกว่าตอนเนี้ยไพ่ออกมาบอกว่าให้พักผ่อนนะพักผ่อนเยอะๆนะคะเดี๋ยวเงินจะเข้ามาแบบ ไพ่เนี้ยคือแบบได้แบบคาดไม่ถึงด้วยนะถ้าใครได้แล้วบอกหมอเลยนะไลน์มาบอกหมอนี่นึงหมอก็ได้ว่ะวันที่หนึ่งวันที่สิบหกหรือว่ามันจะมีเงินเงินเข้ามาแบบฟุกฟุกได้เอ่อในวันจันทร์นี่ได้ทั้งฟุกได้ทั้งเงินงานฟุกและเงินฟุกด้วยนะมันได้สองอย่างอ่ะแล้วพอมันได้สองอย่างมันโอเคเลยแล้วเนี่ยไพ่ขึ้น The Death The Death เนี่ยมันคือหมายถึงเรื่องทุกอย่างมันจะจบไปแล้วคุณเริ่มนับหนึ่งใหม่ศูนย์ไม่มีแล้วจ้าหลังจากนี้ฉันจะหนึ่งสองสามสี่แล้วมันพัฒนาแบบมั่นคงมันจะไม่หนึ่งแล้วจ้าแล้วไม่ติดลบด้วยอันนี้มันทุกเรื่องเลยนะการงานการเงินความรักใครที่มีปัญหาตรงนี้อยู่คนวันจันทร์นะจ๊ะขอบอกเลยนะอะไรที่มัน ดาวดาว คุณเชิดใส่แล้วเดินหน้าพุ่งไปเลยเอาใจเป็นที่หนึ่งเลยใจเป็นนายนะ เอากายเป็นบ่าว ใจชนะทุกอย่างเชื่อหมอหมอชนะมาแล้วนะแต่เราก็ไม่ได้เก่งหรอกนะแต่มันจะต้องชนะไงมันไม่มีคำว่าแพ้แพ้ไม่ได้นะชีวิตเราแต่ไม่ได้หมายถึงว่าชนะอะไรแบบชนะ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 ทุกอย่างมันมีแพ้และชนะเสมอมันทำให้เราเรียนรู้และแกร่งขึ้นนะหมอบอกเลย ดีจริงๆนะคะเรื่องนี้ มันจะมีไพ่อะไรอีกนะ เอ่อแล้วก็ สุขภาพใช่ พักผ่อนไม่เพียงพอนี่ไพ่ออกมาเตือนนิดนึงแล้วว่ามันจะมีเดี๋ยวเดี๋ยวไพ่เนี่ยแวบๆหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นอาจจะเป็นหน้าไพ่ที่เป็นรูปกะโหลกอะไรเงี้ยหมอไม่ค่อยอยากโชว์เท่าไหร่มันเป็นรูปเนี่ยมองไกลๆแล้วกันนะแป๊บๆแวบเนี่ยไม่ค่อยอยากจะโชว์เท่าไหร่เดี๋ยวโดนยุบไป <laughs> นะคะเนี่ยเรื่องสุขภาพระวังจะเป็นลมหน้ามืด หรือว่าไมเกรนขึ้นบางคนก็อาจจะมีแบบ ปัญหาเรื่องปวดหัวบ่อยนะตอนนี้ก็กินยาดูแลตัวเองนะคะเรื่องเงินจะมีแบบแบบฟุกๆหมอกล้าการันตีเพราะไพ่ไพ่ใบนี้มาเวลาหมอดูทุกครั้งมาทุกครั้งจริงๆค่ะตัวหมอเองก็ดูเหมือนกันว่ามันมาก็มาจริงๆนะคะไม่มีใครแบบแย่เสมอ ขอให้มีความหวังแต่ไพ่ออกมาบอกแล้วให้คุณมีความหวังและตอนนี้ใจคุณมีความหวังโคตรๆและโคตรสตรองเลยอะไรเหมือนคุณสู้ทุกอย่างแล้วมันโดนมาหมดแล้วมันโดนมาแบบ เฮ้ยเดือนที่แล้วกูก็เจ็บเดือนนี้ไม่เจ็บเดือนนี้ไม่เจ็บรับรอง เมษาไม่เจ็บเมษาไม่เจ็บปีใหม่เริ่มไปไม่เจ็บหลังจากปีใหม่ไทยฉันจะเป็นคนใหม่ฉันจะได้ชีวิตใหม่ฉันจะเจออะไรดีๆทั้งความรักการงานการเงินภาวนาเลยจ้าภาวนาเลยนะคะวันจันทร์ไม่ต้องไปแคร์อะไรทั้งนั้นอะไรจะเกิดขึ้นก็เกิดเพราะสู้อย่างเดียวคนวันจันทร์เห็นนิ่มๆอย่างเงี้ยแต่ เวลาสู้สู้โคตรสตรองอ่ะสู้โคตรเก่งนะคะโคตระเก่งมากอ่าวันนี้หมอขอพูดแค่นี้นะ การงานการเงินความรักสุขภาพสุขภาพให้เน้นนิดนึงนะจ๊ะอย่าปวดเดี๋ยวปวดหัวปวดหัวหมอก็เป็นกินยาพาราบ่อย <laughs> อย่าคิดมากและอย่าฟุ้งซ่านเกินไปมันเป็นเรื่องธรรมดาอะไรที่เข้ามากระทบหัวใจเราก็ต้องคิดหมอก็คิดเป็นเรื่องปกติเราไม่ใช่คนที่ตรัสรู้เราก็เป็นมนุษย์ธรรมดานะคะแต่ถ้าเป็นมนุษย์เราจะมีความฉลาดมากกว่าคนคนกับมนุษย์จะมีความแตกต่างกันนิดนึงนะมีความคิดความฉลาดแล้วก็มีศีลธรรมนะจ๊ะคนก็คนก็คือคนคนเนาะอ่าอันนี้ความเชื่อของหมอนะสิ่งที่ถือศีลอะไรคนที่เรียนทางด้านนี้ก็จะรู้เนาะอ่าโอเค เราก็วันนี้เราจะมาพูดแค่นี้นะจ๊ะกะสำหรับคนวันจันทร์อืมนะวันนี้ขอบคุณมากขอขอบคุณมากนะคะละช่องลักษมีปรวตี ลักษมีปรวตีอันเนี้ยจำแค่นี้พอละอันไหนก็ลักษมีปรวตีลัคกี้คาร์ดนะเราขออนุญาตเปลี่ยนช่องเริ่มต้นวันนี้เลยเปลี่ยนชื่อช่องตอนแรกลักษมีทารอตอันนี้พอดีมีปัญหานิดหน่อยเราก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นลักษมีปรวตี ลัคกี้คาร์ดนะคะขอฝากเนื้อฝากตัวทุกๆคนเลยค่ะจุ๊บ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  <laughs> กลับมาดูกันใหม่นะคะอย่าหายไปนะเป็นเพื่อนกันนะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ อืมปิดละ